โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโถงฮีโร่อัศวินช็อกโก้กันเป็นธาตุน้ำนะครับผมว่าตัวนี้สามารถใช้งานอะไรได้บ้าง แล้วก็จะเอาไปลงคอนเทนต์ไหนบ้าง แล้วก็คุ้มค่าไหมที่จะฟาร์มมาเพื่อจะปั้นน้องมาเล่นคอนเทนต์นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากก่อนละกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม มาดูอย่างแรกเลยนะผมนั่นก็คือ status ของน้องกันก่อนนะครับ status น้องเป็นสายโจมตีนะผม HP ค่อนข้างจะต่ำนะครับ ส่วน Attack อยู่กลางๆแล้วก็ Defense อยู่กลางๆ ส่วน Speed ก็อยู่กลางๆนะผม 103 โดย stat โดยรวมนะครับผม ทุกอย่างอยู่กลางหมดเลย น่าจะทำ damage ได้พอประปรายแล้วก็ยืนถึกได้ประมาณนี้นะครับผม มาดูส่วนเรื่องของ skill กันบ้างนะครับ skill แรกเขาก็โจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมมีโอกาสที่จะลดเกรดศัตรูลง 30% นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ skill แรกลดเกรดศัตรูได้ทำ damage ได้ประปรายประมาณนี้นะครับผมมาดูในเรื่องของ skill 2 กันนะครับผม skill 2 ของเขาก็เมื่อสะสมปริมาณของช็อกโก้นะผมจะทำการเปลี่ยน skill แรกกลายเป็น skill หมู่ได้นะครับแล้วก็โจมตีศัตรูทั้งหมด แล้วก็ได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาตด้วยนะครับผมปริมาณสะสมของช็อกโก้จะถูกยกเลิกไปในเมื่อตนเองสะสมปริมาณความเสียหายเท่ากับ 50% ของ Max HP สูงสุดของเรานะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ เปลี่ยนจากการโจมตีปกติกลายเป็นการโจมตีหมู่นะครับผม ลดเกรดศัตรูได้ด้วยนะครับถ้าใช้ skill แรกนี่ เห็นไหมลดเกรดศัตรูได้จากโจมตีเดี่ยวกลายเป็นโจมตีหมู่นะครับผมแล้วก็จะถูกยกเลิกไปถ้าสมมติว่าโจมตีเท่ากับ 50% ของ Max HP สูงสุดของเรานะครับผม ส่วนต่อมา skill 3 เลย skill นี้เป็น skill ติดตัวนะผมเมื่อได้รับเอฟเฟกต์อันตรายถึงตาย การโจมตีของศัตรูจะเป็นโมฆะนะครับผมแล้วก็ปลดล็อกเอฟเฟกต์ buff แดงต่างๆออกทั้งหมด และฟื้นฟู HP เท่ากับ 20% นะครับผมหลังจากนั้นจะใช้ skill 2 ทันทีด้วยนะครับก็เสกขึ้นมากันตายได้1 turn นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ ก็เป็นตัวศาสตร์ที่ดูดีนะครับ ส่วนเรื่องของเซต rune นะผมจะแนะนำเป็น 2 เซตนั่นก็คือเซตแรกจะเป็น EX Build นะครับ เซตนี้จะเน้นในเรื่องของ RNG หน่อย แต่อีกเซตหนึ่งจะเป็น Swift Build นะครับผม ถ้าเป็น Swift Build มันจะเป็น combo ที่การูด้าต้องโยน turn นะครับผม ตัวนี้ออกก่อน buff skill 2 ให้ตัวเอง แล้วก็เอาการูด้าโยนเพื่อจะทำ damage อีกรอบหนึ่งนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น EX ก็จะปวดๆหน่อย หมายถึงโยนปุ๊บ buff ให้ตัวเอง เสร็จปุ๊บ สามารถใช้ skill ต่อเนื่องได้เลยอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็ buff ให้ตัวเอง turn ต่อไปก็โจมตีหมู่ แล้วก็ได้ EX ก็โจมตีหมู่อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเซต rune ของตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ช่อง 2 ก็เป็น speed ไปเลย ช่อง 4 ก็เป็น cri dam ช่องสุดท้ายก็เป็น HP หรือ Attack ก็ได้แล้วแต่นะครับผม เน้นในเรื่องของค่า off ก็จะเป็นในเรื่องของ speed cri rate cri dam HP Attack นะครับส่วนเรื่องของ Artifact กันบ้างนะครับผม Artifact ทางซ้ายมือผมอยากจะให้ทุกคนกันลมซะมากกว่านะครับ กลัวแบบว่าโดนโจมตีจนตายนะครับผม ธาตุลมเจาะแรงอยู่นะช่วงนี้ ส่วนทางขวามือนะผมเน้นในเรื่องของ cri dam skill แรกเป็นพอแล้วนะครับผมจะได้ทำ damage ได้รุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของบวกหลังนะครับผมบวกหลังผมแนะนำให้Attack ประมาณสัก 800 ถึง 1,000 นะครับ ส่วน HP สูงๆเลย 15,000 ถึง 20,000 เป็นต้นนะครับผม มันจะได้ใช้ skill 2 ได้นานขึ้นทำการป่วนศัตรูมากกว่าที่จะทำ damage ตุ้มเดียวให้จบนะครับผม ส่วน cri rate ควร 85 ถึง 100 นะครับ cri dam เยอะๆเอาไว้แม่นยำกับต้านทานแล้วแต่นะครับผม ส่วน speed ตามหลังตัวลบ buff ตามหลังตัวเปิดเกาะได้ก็จะดีมากนะครับ มาทดสอบการใช้งานกันดีกว่านะครับผม ก็จะไปกับพวกตัวเปิดเกาะอะไรอย่างนี้แหละ ตรงโถงหน่อยนะทุกคน ประมาณนี้ ใช้ skill นี้ แต่มันต้องมีตัวโยนตัวหนึ่งนะ ถ้าสมมุติว่าจะเล่นประมาณนี้นะครับผม ต้องมีตัวโยนให้น้องหน่อยหนึ่ง นี่โดน provoke โดน provoke ไม่เป็นไรครับ ยังไงน้องก็ใช้ skill หมู่อยู่ดี ตีไป ปึ้ง 17,000 ประมาณนี้นะครับ damage ไม่แรงมาก แต่ก็ใช้ได้สะใจดีนะครับผม ตัวน้องก็จะเป็นตัวที่ต้องออกเร็ว แล้วก็รอโยนประมาณนี้นะครับผม ออกก่อนอย่างแรก เสร็จปุ๊บปาเรียบร้อย ถ้าติด EX มันก็โชคดีไปนะครับผม มาดูอีกสักรอบแล้วกันนะครับปึ๊บ แล้วก็เปิด ตึม เสร็จปุ๊บโยน แล้วก็ปา ปึ้ม แล้วก็ปาอีกตึ้ม ถ้าติด EX แบบนี้นะครับผม โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับน้องช็อกโก้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว damage ที่ดูดีนะครับผมโจมตีหมู่ได้ลดเกรดเพื่อนได้นะครับ สรุปโดยรวมก็มีข้อดีหลากหลายอยู่นะครับผมสำหรับตัวนี้ ลดเกรดได้โจมตีหมู่ได้อีกเซตหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็จะเป็นในเรื่องของ stun นี่แหละ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้ดูป่วนดีนะครับผมแต่ต้องเน้นในเรื่องของค่าเลือดเยอะหน่อย เน้น Attack ลงมาหน่อยนะครับ เป็นตัว damage ที่ไม่ใช่แบบตุ้มเดียวจบนะครับผมจะเป็นตัว damage ที่เน้นในเรื่องของ CC ลดเกรดอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ แต่ข้อเสียเขาก็มีหลายอย่างเหมือนกัน อย่างธาตุลมเอยอย่างลดเกรดเขาเอยไม่ได้เข้า turn เอยอะไรอย่างนี้ก็แอบอันตรายอยู่นะครับผมสำหรับน้องช็อกโก้ธาตุน้ำนะครับ โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครชื่นชอบก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคน บ๊ายบายครับผม
Standing right there. But if I lay down and I play